สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ ร่วมกับเครือข่ายสื่อมวลชน กขปเขตพื้นที่สอง ร่วมสร้างสรรค์สานพลัง งานด้านสื่อสุขภาวะ สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติหรือสช.ร่วมกับไทย พี บี เอส และองค์กรภาคีเครือข่าย เตรียมจัดการประชุมภาพอนาคตหลังเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก พื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ในวันอาทิตย์ที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ณ โรงแรมท็อปแลนด์ อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก โดยมีตัวแทนภาคส่วนต่างๆ ทั้งประชาชน ประชาสังคม เอกชน นักวิชาการเข้าร่วม เพื่อค้นหาฉากทัศน์ของประเทศ และภาพอนาคตเชิงยุทธศาสตร์ ซึ่งจะเป็นพลังของพลเมืองที่มีส่วนร่วมคิดแลกเปลี่ยน ฝัน แสดงออก ให้คำแนะนำ รวมถึงการตัดสินใจเลือกอนาคตของประเทศที่ตัวเองต้องการ เพื่อเป็นการสร้างภาพฉากทัศน์ประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ในการเตรียมรับมือสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต นำเสนอความรู้ให้กับประชาชนก่อนการเลือกตั้งเกี่ยวกับนโยบายการบริหารประเทศของพรรคการเมืองว่าส่งผลต่ออนาคตของตนเองและประเทศอย่างไร และเปิดพื้นที่ให้ประชาชนมีส่วนร่วมสร้างและเสนอนโยบายการบริหารประเทศด้วยการถกแถลงแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกันสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ ร่วมกับเครือข่ายสื่อมวลชน กขปเขตพื้นที่สอง ร่วมสร้างสรรค์สานพลัง งานด้านสื่อสุขภาวะ